ก่อนอื่นต้องเรียนว่าโครงการนี้เดิมทีเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับ เกิดมาในชื่อโครงการแว่นตาเพื่อพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับซึ่งการทำครั้งแรกเนี่ยนะครับเราร่วมทำกับ กรมราชองครักษ์นะครับซึ่งก็ดูแลพื้นที่สามจังหวัดชายแดน อย่างนี้เหมือนกันนะครับลักษณะการออกกิจกรรมก็คล้ายๆอย่างนี้เหมือนกันนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะครับพอมีการผลัดเปลี่ยนหน่วยงานนะครับเราก็ดำเนินการโครงการเนี้ยจนจบในส่วนของการทำ MOU ฉบับแรกไปนะครับหลังจากที่ จบการดำเนินกิจกรรมร่วมกับกรมราชองครักษ์แล้วเนี่ยนะครับทางเราคิดว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ดีนะครับที่สามารถช่วยเหลือ พี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้ได้จริงนะครับเราก็เลยปรึกษาหารือกับ
เหตุคลอดลูกต่างๆเนี้ย
ท่านพลเอกโทสานติบุญนาคนะครับ
หมอกับเรื่อง ของหน่วยทหารในพื้นที่ได้เลย
แม่ทัพภาคที่สี่นะครับผู้อำนวยการ
คือทหารเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยเมื่อส่วนไหนมีหน้าที่คอยดูแลประชาชน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงชายแดนภาคสี่นะครับแล้วก็ได้คุยกันว่าเราเนี่ยอยากทำนะครับ
ที่เนี่ยผม พูดกับพี่หลายคนแล้วว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่
ท่านมีแนวคิดที่จะ
จะเปลี่ยนแปลงแล้วที่มันเจริญพัฒนา
ร่วมกันทำกิจกรรมลักษณะนี้หรือเปล่านะครับซึ่งท่านก็
ความ
ให้เกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างมากนะครับที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องนะครับในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยก็ วางแผนที่จะ MOU กันนะครับเพื่อที่ จะทำกิจกรรมนี้นะครับโดย MOU เนี่ยนะครับเราไปทำที่สยามพารากอนเมื่อเดือน
คนในที่
มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
รายได้วันประมาณ พันถึงสอง
หกสิบ หกที่ผ่านมานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บนะครับพอ MOU ปุ๊บเราก็ลงพื้นที่เลยนะครับลงพื้นที่ก็เป็นปัตตานียะลาแล้วก็มาเนี่ยครั้งที่สามนราธิวาสนะครับในแต่ละครั้งที่เราออกช่วยเหลือเนี่ยนะครับเราก็ ตั้งใจแล้วก็ขีดความสามารถเราทำเต็มที่ได้ประมาณครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับจะช่วยเหลือพี่น้องได้ประมาณสักห้าร้อยคนนะครับในในในการออกทริปแต่ละครั้งครับผม
รู้สึกยังไงคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อันนี้แน่นอนเลยนะครับต้องบอกว่าเราดีใจนะครับเราอยากเป็นนะครับส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเดิมทีเมื่อก่อนนี้เรามีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ขาดคนกลุ่มเป้าหมายที่จะลงมาช่วยในลักษณะของการทำกิจกรรมแบบนี้นะครับเพราะเราเชื่อมั่นว่าในการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นของเราเนี่ย ค่อนข้างดีเชียวนะครับเพราะ เราเคยเห็นพี่น้อง ท่านเดิมๆที่ได้รับ การช่วยเหลือจากโครงการนี้ไปแล้วนะครับเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ล่าสุดเมื่อปีนี้ที่ผมโทรมาคราวที่แล้วก็ยังมาทักทายว่าใช้แว่นเหมือนเดิมนะครับซึ่งตรงนั้นแหละนะครับเป็นสิ่งที่ท่านเจริญอยากได้แล้วก็ ดีใจแล้วก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็เราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือต่อไป